ทางประชาธิปัตย์เองก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรค่ะที่จะมีพรรคการเมืองไหนไปลงในพื้นที่ภาคใต้นะคะพรรคการเมืองไหนก็ไปได้เหมือนกับประชาธิปัตย์ก็ไปได้ทุกจังหวัดเหมือนกันเนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกตั้งก็แข่งขันกันตามระบอบประชาธิปไตยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณจุรินทร์ค่ะ
ไม่ไม่กังวลนะครับ พรรคการเมืองไหนก็ไปได้ครับก็เหมือนเราประชาธิปัตย์ก็ไปได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เมื่อถึงเวลา ที่จะต้องมีการเลือกตั้งก็ เป็นการ แข่งขันกันตามวิถีทางประชาธิปไตยไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็อย่างที่ผมเรียนว่าทุกพรรคก็มีสิทธิ์ตั้งเป้ากันทั้งนั้น นะครับประชาธิปัตย์เราก็มั่นใจ ว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้าเนี่ยอย่างน้อยก็ สามสิบห้า สี่สิบ ก็ใช่ครับเฉพาะภาคใต้นะ นะครับมันก็ไม่ได้ไปไกลเกิน ความฝันอะไรที่จะทำไม่ได้ นะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะเหมือนที่คุณจุรินทร์บอกแหละก็ประชาธิปัตย์ไปได้ทุกจังหวัดแหละมาถึงทุกพรรคการเมืองก็ไปได้ทุกจังหวัดคือยุคนี้เนี่ยเรื่องแบบนี้มันมันไม่มีแล้วไง
ค่ะ
แต่ว่า ย้อนอดีตให้ฟังนิดนึงเนี่ยผมคนแก่ผมชอบพูดเรื่องอดีตนะ <laughs> มีอยู่ยุคหนึ่งนะ คือย้อนหลังไปสักประมาณสักสิบเกือบยี่สิบปีเนี่ยยุคหนึ่งเนี่ย บ้านเมืองเรามันแตกแยกกันมากอะ
อืม
ฝั่งนี้ ไปเหนือไม่ได้ นะ อ่ะผมพูดให้ครบสองฝั่งอีกพวกหนึ่งเนี่ยนะ ไปทางใต้
ลง ลงใต้ไม่ได้
ก็โดนไล่
ค่ะ
นะแต่ความรุนแรงอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะคุณชวนเนี่ยเคยไป ปราศัย ที่มหาวิทยาลัยในภาคเหนือแห่งหนึ่ง
อืม
นะ ปรากฏว่าโดนรื้อเวที นี่ผมจำได้เลยแล้วก็มีน้องนักข่าวที่เป็นน้องรุ่นน้องผมเนี่ยโดนต่อยท้อง
อืม โอ้โห
ที่ภาคเหนือ
ค่ะ
คือบรรยากาศมันมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้บ้านเราเนี่ยมันก็ข้ามพ้นมาแล้วนะคือคือไอ้ความแตกแยกขนาดนั้นเนี่ยนะมันมันหายไปแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องการแข่งกันในเชิงพื้นที่อย่างที่คุณอนุทินบอกนะก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะใครจะเลือกใครก็เลือกก็ให้เขาพูดเขาปราศัยเขาแข่งกันไปนะครับ
ค่ะ อืม